เอาละครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ Brand Ambassador ของเราครับ คุณ Chompoo Araya เอฮาเกตครับ Excellent นี่ครับ ขอทีมผู้บริหารของ Mercedes-Benz นะฮะ ถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกนะครับ นี่นะครับ เป็นการเปิดตัว Brand Ambassador คนแรกของ Mercedes-Benz ประเทศไทยครับ